แดงสยาม
ใช่
อ่านี่ไพร
นี่ไพร
อ่าครับ
นี่ก่อนถ้าจะเอาไปไปได้เลย
อ่าเนี่ยครับ อันเนี้ยใบบัวบก
บัวบกป่านะ
ครับ
มันมันเป็นพืชในป่านะ
ครับ
ไอ
สรรพคุณอ่ะมันมันก็
ไอ้พระชาไอ้พุทธานา
มันเป็นเครื่องสำอาง เนี่ยพวกเอาไปฝน บางคนก็ฝนใส่น้ำเหล้าน้ำเหล้าขาว
เคย เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ อ่าเนี่ย
ฮะเอาก้อนทำไมก้อนลำลือที่ท่อกันขุดกันออกไม่ทันนะ
คือมัน เนี่ยคือคือว่าเขาเรียกตาลเดียว
ตาลเดี่ยว
เออ หรือพหรือไอไอสักเหล็กอะไรเงี้ย
ครับ
อันเนี้ย มันเป็น
อ่า
อ๋อฮะ
เนี่ย อันเนี้ย
นี่ของป้านะ
ของป่างั้นนะ
ครับ
ทำเป็นสมุนไพรในป่า
ฮะ
แต่เป็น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 เครื่องสำอาง
ครับ
ครับ
ยาสากเหล็กสองต้นเนี้แหละครับ
อ่า อ่า เนี่ยสองเลย ตามหลักแล้วมันมันจะขึ้นมันแต่ดึงให้ดูหัวได้เลยมันพันเพาะ
อืม ครับ พญาสากเหล็ก
เพาะเนี่ย นี่นะแต่ปลูกได้เลยไม่ต้องไปกลัวนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปปลูก
อ่า
มันเป็นหัว
แต่ถึงถึงดินจะแตกจะอะไรเนี่ย มันไม่กลัวหรอก
ครับ
นี่ไง
นั่นน่ะหัวมันนะ
หัวเดียวอันนี้มันขาดนี่มันขาดครึ่ง
อ๋อ มันไม่ตาย อ่า
พอเรามาจากป่าขุดไม่ถึงเนี่ย
ครับ
เนี่ยเข้าไปพ่นฐานะ
เนี่ยอันเนี้ย
แต่หัวมันก็อยู่ข้างล่างป่ะฮะ
ข้างข้างล่างเนี้ยฝังดินอยู่เนี้ย
ครับ
มันก็จะยาวลงไปเรื่อยแล้วแล้วเราพูดว่ามันสมบูรณ์อะสมบูรณ์มันก็จะยาวลงมันไป
อันเนี้ยมันจะอยู่
ครับ
อันเนี้ยคือว่ามันไม่สูญพันธุ์นะ
ครับ
มันจะมันจะถ่ายหัวตลอด
อ๋อ
มันจะเป็นฤดู พอฤดูแล้งเนี่ย มันต้นมันจะยุบหมดเลย
ครับ
ยุบหมดเลย แต่หัวเง่ามันยังอยู่
ครับ
แต่พอพอฝนลงมาปุ๊บเนี่ย ไอหัวเก่ามันเนี่ยจะฟอแล้วจะมีหัวใหม่ลงมาแทนแบบคล้ายๆเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อ เออดี
เออ คือว่ามันไม่สูญพันธุ์คือว่าถ้ามีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะเหี่ยวจะอะไรก็แล้ว แต่เรามองไม่เห็นก็แล้วแต่ในกระถางเนี่ย
ครับ
พอได้ความชื้นฤดูฝนมาเนี่ย ถ้าตามธรรมชาติคือฤดูฝนมันจะไอ้พวกนี้นะ
ครับ
มันจะเกิดของมันเองขึ้นในป่า
ครับ
นะฮะ
เออโอเคครับ
พระฉิม
อะไรนะ
ว่านพระฉิม
ว่านพระฉิม
อ่า ตามหลักวิชาการของการแพทย์อะวงการแพทย์ใช่
อ่า ห้ามแผล ห้ามเลือด
ห้ามเลือดอืมรักษาแผลแผลแผลสดพวกอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยร้านยาแล้วก็
เนี่ยอูทองเขาเขามีเขารับนะ
ครับ
จะได้รู้
กระชายดำแล้วมันมีดอกเล็ก ๆ อยู่ด้วยนะ
มี
อันนี้เนี่ยเนี่ย
อืม